อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมนะครับจะ แนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับที่สายแมคโครนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รุ่นนี้ กรีดยางหน้าสูงนะครับ มาดูยางหน้าสูงนะครับ ยางหน้าสูงจะกรีด ได้ดีมากนะครับ ขนาดผม เพิ่ง ฝึกนะครับ ก็กรีดมีดธรรมดานะครับ ความแตกต่างก็ แตกต่างอยู่นะครับ มัน มันจะกรีดง่ายนะครับ รุ่น ที่เคยรีวิวมาก็กรีดง่ายแต่รุ่นนี้ รู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับ เดือยก็ไม่ใหญ่นะครับเดือยเดือยมีด ผมยังไม่ได้แต่งนะครับเดือยมีดเดือยมีดเท่าเดิมนะครับ เท่ากับที่โรงงานทำมานะครับตีมา แต่ว่าความคมนะครับความคมหายห่วงเลย สำหรับเก้าเก้า โอเคนะครับ ดูรอยกรีดนะครับรอยกรีดจะเสมอเรียบเลยนะครับ การซอยนะครับ ยางกรีดเปลือกซ้ำหน้านะครับตัวนี้ร่องเจ็ดสิบนะครับ รอยกรีดจะตั้งฉากพอดีนะครับ แล้วน้ำยางก็ ออกดีนะครับ สำหรับไมโครตัวนี้ ความคมสุดยอดเลยนะครับ ผมการันตีเลยว่า คมมากนะครับ สำหรับเก้าเก้า โอเคไม่ว่าจะเป็นรุ่น คองูเห่านะครับคอเหลี่ยมนะครับคอแมคโครนะครับ เป็นมีดที่สี่เป็นมีดที่ห้านะครับที่ผมมากรีดซ้ำนะครับ น้ำยาง จะไหลดีนะครับรอยกรีดก็จะเสมอเรียบด้วยนะครับ ยางต้นโตๆก็จะ กระตุก ยากหน่อยนะครับหน้าเพิ่งเปิดใหม่ แต่ถ้าหน้า ต้นเล็กๆนะครับ เร็วนะครับก็ นี่นะครับ กระตุกง่ายนะครับรุ่นนี้ บอกได้เลยว่า มัน เหมือน ไม่อยากกลับไปใช้รุ่น คอธรรมดานะครับ มันกรีดแล้วมัน รู้สึกว่ามันมัน มัน work นะครับ มันก็ถ้ามีดคมนะครับแล้วกรีดง่ายมีความคล่องตัว เราก็จะสนุกนะครับ กับการกรีดนะครับ นี่นะครับ กระตุกเร็วๆได้เลยนะครับ รอยกรีดก็จะเสมอเรียบเลยนะครับ น้ำยางนี่ จะออกเต็มนะครับเต็มรอยกรีดเลย ยิ่งยางสมบูรณ์ดีนะครับ จะยิ่งกรีดง่าย เพราะเนื้อเยื่อนะครับมัน เนื้อเยื่อเจริญนะครับมันจะเติบโตเท่ากันหมดนะครับ จะกระตุกช้าๆให้ดูนะครับ สายแมคโครไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้ว ราคานะครับราคา ไม่แต่งคมนะครับไม่แต่ง ไม่แต่งคมสามร้อยนะครับแต่งคมสามร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าเก็บ ปลายทางนะครับเก็บปลายทางมีบวกเพิ่มอีกห้าสิบนะครับ ก็ทางร้านแจ้งราคามาให้นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามนะครับ มีดแมคโครจะมีเบอร์เดียวนะครับ ครับยางเปลือกหนานะครับเกือบ ครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วเกือบครึ่งข้อนิ้วนะครับเลย เลยครึ่งข้อนะครับ ต้นเล็กนะครับยางต้นเล็ก มาดูยางต้นเล็กกันบ้างนะครับ จิกหน้ามันจะจิกง่ายนะครับ พอมันไม่ติดพุงนะครับ ในหูมีดผมก็สุ่มหูมีดด้านในนะครับผมสุ่มคมเข้ามา มันก็จะไม่กินหน้ายางด้วยนะครับ รุ่นก่อนๆที่เคย ฝึกกรีดก็จะกรีดยากหน่อยนะครับ ในเรื่องใบมีดนะครับใบมีดใบมีดที่มัน ไม่ตรงนะครับไม่ตรง ไม่เป็นไรนะครับ มันจะโค้งอยู่นิดนึงนะครับก็ ดีนะครับมันจะ เวลาเรากรีดมามันจะเลี้ยว เลี้ยว ด้วยตัวมันเองนะครับเราไม่ต้องไปบังคับมัน กับหน้าที่มันโค้งกลมนะครับ ความกลมของต้นยางนะครับ ใบมีดที่ หูมีดนะครับ นี่คือข้อมันมี มันก็ดีนะครับ หน้ากลมนะครับมันจะเข้าเข้าโค้งง่ายนะครับมีดถ้า หูมีดมัน ฟังทางด้านหน้านะครับมันเล็กกว่าทางด้านหลังนะครับ ตรงร่องนะครับ ความเอียงของหูนะครับ บางครั้งก็ตีมาอาจจะไม่เท่ากันแต่ไม่ใช่เป็นอุปสรรคนะครับ กรีดได้เลยนะครับ และกรีดได้ดีด้วย นี่นะครับ บอกว่าคมแล้วก็ สุดยอดเลยนะครับ น้ำยางนี้ ออกดีนะครับ ถ้ามีคม ต้นยางสมบูรณ์ มาดูต้น หน้าสูงนะครับหน้าสูงจริงๆนะครับ ต้นมันโตนะครับ สุดเอื้อมนะครับ นี่น้ำยางไหลดีนะครับ มีดคมน้ำยางก็ออกดี ผมการันตีได้เลยนะครับความคมและความคล่องตัว กระตุกง่ายด้วยนะครับ แมคโครส่วนมากจะกระตุกยากนะครับ มันต้อง ลากยาวนะครับ เวลากรีด ต้องลากมีด ยาวหน่อย แต่แต่รุ่นนี้นะครับ ใบมีดมัน นะครับ มันโค้งอยู่นะครับ มันจึงกระตุกง่ายนะครับ เราไม่ต้องลากยาวเลยนะครับ นี่นะครับ กระตุกสั้นๆก็ได้นะครับ รุ่นนี้ แล้วคนที่อยากจะฝึกกรีดนะครับ กับมีดแมคโครนะครับ มันจะง่ายนะครับ สำหรับ เก้าเก้า โอเคนะครับ เนี่ยโอเคนะครับ เก้าเก้า โอเค บอกได้เลยว่า <coughs> คมหายห่วง คมนานไม่นานนะครับ ก็อยู่ที่การรับการแต่งของท่านนะครับ แล้วการรับก็อย่ารับทั้งใบมีดนะครับ ถ้ารับถูทั้งใบมีด ใบมีดมันจะบางเกินนะครับ มันจะแตกได้นะครับ เหล็ก ยิ่งกล้านะครับ ส่วนมากจะรับกันทั้งใบมีดนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มันผิดวิธี เราต้องรับคมมีดให้เหมือนกับคมปัดสิวแล้วมันจะกระตุกง่ายนะครับ เดือยสั้นนะครับ แหลมก็ได้นะครับแต่ให้สั้น ดูนะครับ ถ้ามีดไม่คมน้ำยางมีดไม่ดีจริงกรีดไม่ได้นะครับ หน้ายางจะไม่เสมอเรียบนะครับ สำหรับหน้าสูงนะครับ มันจะกรีดบาดง่าย ยิ่งเป็นมีดธรรมดาด้วยนะครับ จะกรีดบาดง่ายกว่านี้นะครับ แต่เมื่อมาลองกรีดนะครับ กับมีดแมคโครเก้าเก้าโอเคนะครับ มันไม่ต้องบังคับเลยนะครับ มันจะกินเปลือกยางมานะครับ ต้องเอื้อมนะครับ เอื้อมลอกขี้ยางออก ไม่ลอกก็ได้นะครับ แต่ว่ามัน ขี้ยางมันหนาต้องลอกออก มันจะกรีดง่ายนะครับ นะครับหน้าสูง ปกตินะครับ ยางหน้าสูงจะกรีดยากนะครับ ภาพอาจจะ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ มีเวลามาถ่ายกล้องขึ้นมาทางด้านบน เห็นไหมจะชัดเลยเนี่ย อ่านะครับ บอกตากล้องนะครับ เรามาดูหน้าสูงนะครับ อันนี้ธรรมดาก็จะมีปุ่มนะครับ ก็จะบาดที่ปุ่มเยอะ แต่ตัวนี้จะหลีกง่ายนะครับ เพราะมันไม่มีพุงมีดนะครับ พุงมันไม่มี มันจะกรีดง่าย ยางต้นโตน้ำยางก็จะไหลดีนะครับ ออกดีด้วย มาดูหน้าต่ำนะครับ หน้าต่ำ ถ้าต่ำ ด้ามมีดความยาวของมีดปลายด้ามอาจจะต่ำดินได้นะครับ ก็ คงไม่มีใครกรีดจนต่ำเหมือนของผมนะครับ ของผมเป็นบางต้นนะครับ ก็ เลื่อนหน้าใหม่แล้วนะครับ ขึ้นหน้าใหม่ หน้าโค้งนะครับ หน้าโค้ง หน้าโค้งก็กรีด ได้ง่ายนะครับ ถ้ามีดกรีดไม่ดีจริงผมก็กรีดไม่ได้นะครับ เอฟ ซี พอมี เอฟ ซี คอมเมนต์นะครับ บอกว่ามีดรุ่นไหนบางก็กรีดดีหมดนะครับ ไม่ใช่นะครับ มีดถ้า กรีดยากผมก็กรีดไม่สวยนะครับ กรีดไม่ได้ เหมือนกันนะครับ ยิ่งเปลือกที่กรีดซ้ำก็จะกรีดบาดนะครับ แต่เมื่อมาใช้ เก้าเก้า โอเค ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามัน ติดใจนะครับ ผมว่าห้าดาววันนั้น กรีดได้ดีแล้วนะครับ แต่พอมาเจอ เก้าเก้า โอเค ตัวนี้มัน มีความชัดเจนขึ้นนะครับ การ สำหรับการกรีดนะครับ แล้วน้ำยางที่ออกนะครับ ถอยหลังออกไปอีกก็ได้ อ่า เห็นไหม ชัดไหมอ่า ก็บอกตากล้องนะครับ น้องด้า เดี๋ยวสีว่าดูไม่ชัดอีกนะครับ ยางพัน ยี่สิบสี่นะครับ เปลือกจะหนานะครับ ก็ออกดีนะครับ เพราะว่ามีดมันคมนะครับ นี่เปลี่ยนลิ้นยางหมดนะครับปีนี้ ของเก่ามันตอกไม่ค่อยเข้านะครับเพราะว่ามันขึ้นสนิม ผมไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้าติดขี้ยางผมก็จะแกะออกนะครับ ความคมผมรับ ประกันเลยนะครับว่าคมสุดยอด ก็ สนใจก็สั่งซื้อไปได้นะครับทาง Facebook นะครับเพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก แปด สาม เก้า สอง สี่ นะครับ แล้วก็จะ คอมเมนต์นะครับไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ชื่อเพจนะครับ ชื่อร้านแล้วก็เบอร์โทรนะครับทางร้านนะครับ นี่ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ เอฟ ซี ที่สายแมคโครนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมตอบคอมเมนต์ไป ท่านก็จะ ได้เห็นนะครับการตอบคอมเมนต์นะครับ ยิ่งสองมือด้วยก็จะ หน้าสูงนะครับจะยิ่งกรีดได้คล่องขึ้นนะครับ ครับมาดูอีกต้นนึงครับ เพื่อความมั่นใจของ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลิ้นยางก่อนนะครับ ลิ้นยางแบบหัวตัดดีนะครับมันเวลาเราตีแล้วเวลาเราตอกเข้าไปในเปลือกยางมันจะไม่ไม่ ไม่พับนะครับ หน้ายางจะเสมอเรียบเลยนะครับ หน้ายางจะเสมอเรียบเลย แต่น้ำยางดู ดูน้ำยางที่ไหลออกมานะครับ นี่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ